โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เออ <laughs> ช่วงนี้ก็เข้าเทศกาลหน้าหนาวเนาะ เดือนธันวาก็ใกล้คริสต์มาสแล้วเนาะ ก็มีกิจกรรมของทางเกม ROV ที่น่าสนใจอยู่ ก็เดี๋ยวไปดูกันละกันนะว่าเป็นกิจกรรมอะไรยังไง งั้นถ้าพร้อมแล้วตามกันเลย กามานะอยู่ตรงร้านค้า นี่เป็น
I must bear the weight of my past.
เห็นว่าเป็นกล่องของขวัญตรงแนะนำเป็นกล่องละ สิบห้า คูปอง ถ้างั้นพร้อมแล้วไปดูกันเลย <laughs> โอเคครับ เป็นชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อลุ้นรับกรอบโปรไฟล์ Warrior Pass สิบสอง หรือลูกกวาดไม้เท้า อ๋อ มันคือลูกกวาดไม้เท้า กรอบโปรไฟล์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้โอกาสออกเนาะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก ลูกกวาดไม้เท้า ห้าถึงหนึ่งร้อย ชิ้น เอ้ย หนึ่งร้อย ชิ้น ขอโทษครับ หนึ่งร้อย ชิ้น ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกกวาดไม้เท้า หนึ่งถึงสอง ชิ้น อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ อืม อ่านชิ้นเป็นชิ้น เอ้ย อ่านชื้นเป็นชิ้น ต้องอ่านชื้นเป็นชิ้นนะ โอเค ก็น่าสนใจอยู่นะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็เป็นกล่องที่สุ่มหาลูกกวาดไม้เท้าอ่ะ อืม โดยในกิจกรรมนี้กรอบอันเนี้ยที่เป็นโปรไฟล์ Winter Party แล้วว่าก็เท่อยู่นะเนี่ย อือฮะ แต่กิจกรรมนี้ก็น่าสนใจตรงมีการสะสมไม้เท้าเนาะ ก็ในกล่องนี้ก็จะมีอ่าลูกกวาดไม้เท้า หนึ่งร้อย ชิ้น แล้วก็ลูกกวาดไม้เท้า ห้าสิบ ชิ้น ลูกกวาดไม้เท้า สามสิบ ชิ้น สามสิบ ชิ้น แล้วก็ลูกกวาดไม้เท้า สิบ ชิ้น ลูกกวาดไม้เท้า ห้า ชิ้น แล้วก็ สอง ชิ้น แล้วก็ หนึ่ง ชิ้น โอเค ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ แอท เมโลท็อปอัพ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย โอเคครับ ใครสนใจก็ไปเติมคูปองได้เนาะ แล้วก็มาเล่นกิจกรรมนี้ เดี๋ยวมาดูของรางวัลในกิจกรรมนี้ดีกว่า ก็จะเป็น skin คริสต์มาสเนาะก็มีของฟินิกมีโอมา มีนาทาย่าแล้วก็มีลินดิสได้สี่ตัวเลยในแจ็คพอตอันนี้เนาะ อันนี้แจ็คพอตหน้าหนาว skin ถาวรสี่ตัวเนาะ อืมมีลอเรียวเราว่าน่าสนใจตรงลอเรียว แล้วก็มี skin อื่นๆอีกมากมายเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้ อืมเยอะนะเนี่ย โอ้มีลูกแก้วให้แลกด้วยแฮะ ที่เราว่าโอเคนะใครที่แบบว่าไม่อยากไปสุ่มในกิจกรรมอื่นๆเราว่า มาซื้อไม้เท้าแล้วก็มานี่ก็น่าสนใจ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าไม้เท้าโอกาสออกง่ายออกยากจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราพาเราวันนี้เราจะรีวิวอันนี้ให้ดูแล้วกันโอเคตอนนี้ก็ไปดูก่อนละกันนะว่ามี skin อะไรบ้างงั้นพร้อมแล้วไปดูกันเลย
Ground control, we have ignition. This is gonna be the fight of the century.
Mercy's only for the deserving.
My bow shall May my arrow, my bow shall bring justice.
It's Van Helsing time.
This place will be buried in smoke.
My blood tingles in anticipation!
I'm starving.
I'm through with games.
Fox! I'm crazy! Like a fox!
Vengeance will be mine! Got you!
This is our little secret.
Power and glory shall be mine.
โอเคครับ หลังจากนี้เดี๋ยวมาสุ่มกันละกันเนาะว่าอัตราการออกของอ่าไม้เท้าจะออกง่ายหรือออกยาก งั้นพร้อมแล้วไปดูกันเลย มา เริ่มจากสองกล่องกันแล้วกันนะ น้อยๆ โอเคไป
I must bear the weight of my past.
อืม ฮะ ลุ้นนะ <laughs> โอเคมา เดี๋ยวกดไปเลยแล้วกันนะ ว่าจะเป็นยังไง ฮึบ อุ้ย กดผิด ช่างมัน เดี๋ยวขอโทษนะครับ เอาไปอยู่ตรงนี้ เอ่อ จะอยู่ตรงหีบของ เอ้ย ไม่ใช่ ได้ เมื่อได้เมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็กดตรงนี้ ไปเลย ฮึบ ได้มาสามอัน โอ้ย มันก็อยู่ในช่วงเปอร์เซ็นต์เยอะอะ
I am my own
<laughs> โอ เค ต่อไปกดไปที่สี่กล่องแล้วกันนะ
master.
โอเค พร้อมแล้วไปเลย
I must bear the weight of my past.
ฮึบ กดเปิดเลยแล้วกัน ชึบ ฮึบ เมื่อเราชอบกดตรงนี้ ขอโทษนะ อือฮึ แล้วก็ตรงนี้ โอเค แล้วกด โอเค ฮึบ อือได้มาเจ็ดอัน มันก็อยู่ในอัตราหนึ่งถึงสองปะ ใช่ มันอยู่หนึ่งถึงสองอะ
I must bear the weight of my past.
ไม่ได้มากกว่านี้เลยแฮะ โอเค ไหนขอสุดท้ายละ ลองที่หกกล่องกันแล้ว กัน ดูซิว่าจะได้อะไร
I must bear the weight of my past.
เฮ้ย มา หนึ่ง สอง สาม ฮึบ ได้มาสิบสองอะ แล้วว่ามันอยู่ในอากาศหนึ่งกับสองไม้เท้าแน่เลยอะ
I am my own master.
อืม โอกาสออกมันยากเนาะที่จะแบบมากกว่าหนึ่ง หนึ่งถึงสองอะ โอเค ใครสนใจก็มาเล่นกันได้นะสำหรับกิจกรรมนี้ ก็ลองมาดูของรางวัลก่อนตัดสินใจจะไป เล่นกิจกรรมได้นะ เพราะว่า skin มันมีให้เลือกเยอะเลย ก็ถ้าไม่ได้ไงก็มีลูกแก้วหรือคัมภีร์ขั้นสูงก็ เอามาแลกได้ในภายหลังเนาะ ก็ก่อนจะหมดกิจกรรมเนาะ หมดตั้งสามสิบเอ็ดนู่นเนี่ย เราคิดว่ายังมีกิจกรรมที่จะมามีไม้เท้า ไม้เท้าลูกกวาดเงี้ยมาเรื่อยๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เสียไปกี่คูปองถึงจะได้ skin เราก็อยากรู้ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เผื่อเป็นข้อมูลสำหรับคนอื่นต่อไป โอเคครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราทั้งสองร้านด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV และก็อีกเกม อ่ะ อีกเพจหนึ่งก็คือเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะ โอเคครับ ก็ใครสนใจก็ฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราทั้งสองร้านด้วยนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของทั้งสองเพจไว้ใต้คลิปนี้นะ ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย